สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่องทราฟฟิกฟุตบอล มาพบกับผมเฮียบิ๊กล้มโต๊ะ กับแนวทางบอลเต็งเน้นๆ 1 คู่ ประจำวันพุธที่ 16 ตุลาคมสำหรับใครอยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับ เรามีกลุ่ม VIP ให้เข้าฟรี มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกทุกๆวันครับ ฝากด้วยครับกับเว็บที่เฮียบิ๊กเล่นอยู่ยูฟ่าครับ 88 ฝากแรกรับของฟรี มีโปรสะสมให้กับสมาชิกไว้แลกเป็นเครดิต มีประกันยอดเสีย 6% ให้กับสมาชิกอื่นๆ อีกมากมายครับ สนใจ @tball88 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ แนวทางวันนี้ 1 คู่เซาโปโลอันดับ 5 ของตารางครับ พบกับวาโกดากาม่าอันดับ 10 ของตารางเซาโปโลกับวาโกพบกัน 5 นัดล่าสุดครับ เป็นทางด้านเซาโปโลเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด วาโก้เก็บชัยชนะไปได้แค่ 1 เกม เสมอกันไป 1 เกม มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซาโปโลครับเซาโปโลเก็บชัยชนะไปได้แค่ 1 เกมครับ เสมอไป 2 นัด แพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับกูยาบ้าไป 2-0 ครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของวาโกดากาม่ากันครับ วาโกดากาม่า 5 นัดหลังสุดครับผม ไม่ชนะทีมไหนเลยครับ เสมอไป 3 นัดครับ แพ้ไป 2 นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอยูเวตูเด้ไป 1-1 เกมคู่นี้ครับ โอกาสเสมอสูงครับ 2 เกมล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางด้านวาโกดากาม่าเล่นดีกว่าครับ เลทเปิดมาเป็นทางด้านเซาโปโลต่อ 0.75 ขอเทใจไปที่วาโกดากาม่าครับ เข้ากลุ่ม VIP @tball88 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ